อ้าวคุณแอดนะครับเอาคุณกาดบัณฑิตนะครับน้องยาว แล้วก็น้องดำนะครับเอาปรบมือ ทุกคนครับ เอาคุณเกม
พี่น้อง มวลมหาประชาชนที่รัก เรากำลังทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของประเทศใช่ไหม และเราจะเป็นเวทีหลักที่นำไปสู่ชัยชนะใช่ไหม เรายินดีต้อนรับมวลมหาประชาชนทั้งประเทศใช่ไหม พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วที่เราซ้อมตั้งแต่ตอนเย็นผมจะถามพี่น้องว่าเป้าหมายที่ชัดเจน คือพี่น้องก็จะตอบว่าคือชัยชนะ เข้าใจไหม
โอเค
โอเค พร้อมกันนะเป้าหมายที่ชัดเจน เป้าหมายที่ชัดเจน เป้าหมายที่ชัดเจน
โอเค
แล้วอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่งเป้าหมายที่ชัดเจนคือปฏิรูปก่อนเลือกตั้งพี่น้องก็ว่าปฏิรูปก่อนเลือกตั้งนะเอ้า
<laughs>
เป้าหมายที่ชัดเจน
ปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง
เป้าหมายที่ชัดเจน
ปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง
เป้าหมายที่ชัดเจน เชิญครับคุณสำราญครับ
เอาละครับพี่น้อง เรามี หลายคนนะครับคงจะได้คนละ 2-3 นาที คนที่อยู่มาก่อนนะครับคุณชนวรกับคุณวิยาแก้วพระใดนะครับคนละนิดคนละหน่อยครับเชิญคุณวิยาก่อนครับ
พี่น้องมวลมหาประชาชนที่รักทุกท่านครับ เมื่อวันที่ 13 มกราคม ผมและพี่น้องมวลมหาประชาชนได้รับผิดชอบภารกิจมาตั้งเวทีที่สีลมแห่งนี้ และเราได้อยู่กันด้วยความรักความสามัคคี ได้รับการดูแลจากพี่น้องสีลมด้วยความยินดียิ่ง ได้รับการต้อนรับและดูแลจากนักธุรกิจชาวสีลมมาตั้งแต่วันเริ่มต้น พี่น้องครับ 48 วันของการต่อสู้ที่เวทีสีลม เราพบกับความรัก ความอบอุ่น และเราก็เจอกับความเจ็บปวด เจอกับการสูญเสียทั้งเลือดเนื้อและชีวิตบนเวทีแห่งนี้ วันหนึ่ง เมื่อเราเคลื่อนขบวนออกจากสีลมพร้อมกับลุงกำนันเพื่อชักชวนพี่น้องกรุงเทพรณรงค์พี่น้องกรุงเทพร่วมกันชัตดาวน์กรุงเทพ มวลมหาประชาชนที่พักกันอยู่ในสวนลุมทั้งหมดเคลื่อนขบวนออกไปพร้อมลุงกำนัน เมื่อเราเดินทางไปถึงถนนบรรทัดทอง เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น รัฐบาลเผด็จการทรราชและสมุนได้ขว้างระเบิดใส่มวลมหาประชาชนที่ถนนบรรทัดทอง พี่น้องที่กินนอนกับเราอยู่ในสวนลุม คุณประคองชูจันทร์ ถึงแก่กรรมเสียชีวิตจากเหตุการณ์ระเบิดครั้งนั้น พี่น้องเราจากเวทีสีลม 40 กว่าคนบาดเจ็บในเหตุการณ์ครั้งนั้น ครั้งที่สอง เราสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เมื่อ มิตรของเราที่อยู่ร่วมกับเราต้องไปเสียชีวิตที่บริเวณถนนราชดำเนิน คุณศรัทธาแซ่ด่านจากครัวยะลาถูกยิงเสียชีวิตที่ถนนราชดำเนิน เราถูกรอบทำร้าย เราถูกทำร้ายเราถูกกลั่นแกล้ง มวลมิตรแนวร่วมของเรานักธุรกิจชาวสีลมพลอยประสบเคราะห์กรรมจากรัฐบาลทรราช คุณสาธิตเสกัน ถูกรัฐบาลทรราชและสมุนกลั่นแกล้งออกพระราชบัญญัติและก็มีคำสั่งจากกระทรวงมหาดไทยเนรเทศออกนอกประเทศ 48 วัน เราเริ่มต้นจากหมู่บ้านสีลม และหลังจากนั้น เราได้เริ่มรับมวลมิตรที่ทยอยกันมาจากหมู่บ้านลาดพร้าว และจากหมู่บ้านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เรามีมวลมหาประชาชนพักค้างกันอยู่ในสวนลุมพินีไม่ต่ำกว่า 8,000 คนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พี่น้องครับ เราจะจดจำหน้าประวัติศาสตร์เวทีสีลมที่เราร่วมกันเขียนเราจะจดจำวันนี้ไปจนถึงชั่วลูกชั่วหลาน วันพรุ่งนี้ เราจะมีมวลมหาประชาชนพี่น้องของเรา จากหมู่บ้านปทุมวัน จากหมู่บ้านราชประสงค์และจากหมู่บ้านอาโศกจะเดินทางมารวมกันอยู่ที่เวทีสีลม คืนนี้ เป็นคืนสุดท้ายของเวทีสีลม หลังจากนี้หลังเที่ยงคืนไปแล้ว เราจะช่วยกันทยอยเก็บเวทีนี้ เพื่อเปิดถนนทั้งหมดคืนให้กับพี่น้องชาวสีลมที่ให้ความอบอุ่นเรามาตลอด 48 วัน พรุ่งนี้ เราจะมีมวลมหาประชาชนทั้งหมดกันมาร่วมกันที่สวนลุมและเราจะย้ายเวทีไปตั้งอยู่ในสวนลุมเราจะเป็นหมู่บ้านใหญ่ที่สุดวันนี้ พี่น้องครับ พี่น้องที่ร่วมกันมา 48 วัน ให้จดจำเรื่องราวตำนานเวทีสีลม มาจากต่างจังหวัดกลับไปหลังจากชัยชนะแล้ว นำเรื่องราวเหล่านี้ไปเล่าให้กับเพื่อนบ้านเราฟัง ไปเล่าให้กับลูกหลานเราฟัง เล่าถึงตำนานการต่อสู้ของมวลมหาประชาชน ขอต้อนรับมวลมหาประชาชนจากทุกเวทีสู่สวนลุมพินีในวันพรุ่งนี้เช้าครับผม
ขอบคุณครับ เขาให้เวลามา15 นาทีอาจจะเกินสัก2 นาทีนะครับเรียนเวทีกลางด้วยนะครับเอ้าคุณชินวรทักนาทีก่อนแล้วกัน <laughs>
สวัสดีครับพี่น้องมวลมหาประชาชนที่เคารพครับ ผมจำได้ว่าคืนแรกในวันที่ 13 ผมได้เรียนกับพี่น้องมวลมหาประชาชนที่นี่ว่า สวนลุมพินีสีลม เป็นสัญลักษณ์การต่อสู้ ของพี่น้อง ทั่วประเทศตั้งแต่เกษตรกร จนถึงนักธุรกิจวันนี้ได้พิสูจน์ความจริงใจแล้วครับพี่น้อง และวันนี้ เป็นวันที่พวกเราทั้งหลาย ที่อยู่ที่นี่ เราพร้อมใจกันที่จะผนึกกำลัง พี่น้องที่รักความถูกต้อง รักความเป็นธรรม เพื่อที่จะขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์พร้อมกันใช่ไหมครับพี่น้อง การรวมกันในวันนี้ หมายถึงเป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ของพี่น้องมวลมหาประชาชน คืนแรกผมได้เรียนกับพี่น้องว่า ไม่มีอำนาจใด ในแหล่งล่าหรือจะสู้อำนาจประชาชน นับแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป คลื่นมหาประชาชน จะปฏิเสธรัฐบาลยิ่งลักษณ์และตระกูลชินวัตรทุกหนทางทุกแห่งทุกที่ พี่น้องของเราต้องเสียชีวิต ต้องสละเลือดเนื้อ ต้องเจ็บปวด แต่พี่น้องที่ยังคงอยู่เรายังมีความศรัทธาที่เข้มแข็งใช่ไหมครับพี่น้อง ผมขอให้ความมั่นใจกับพี่น้องมวลมหาประชาชนทั่วประเทศว่าพวกเราจะรวมใจกันต่อสู้เพื่อชัยชนะของมวลมหาประชาชน
ขอบคุณนะครับ
เราจะปฏิรูปประเทศเพื่ออนาคตลูกหลานไทย
ขอบคุณนะครับ เอา1 นาทีพี่สมเกียรติหอมละอ ประธานชมรมนักธุรกิจเพื่อประชาธิปไตย
สวัสดีครับท่านมวลมหาประชาชนทุกท่าน ผมในนามของชมรมนักธุรกิจเพื่อประชาธิปไตย ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้มาร่วมกันขับไล่รัฐบาลทรราชเพื่อให้ประเทศไทยของเรามีความใสสะอาดปราศจากการคอร์รัปชันในอนาคตใช่ไหมครับ การเปลี่ยนแปลงตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นการปรับยุทธวิธีแต่จุดมุ่งหมายของเราไม่เปลี่ยนแปลงนั่นคือรัฐบาลหุ่นเชิดจะต้องออกไปจากประเทศไทยและประเทศไทยต้องปราศจากคอร์รัปชันอีกต่อไปครับขอบคุณครับ
เอาละครับอีก2ท่านสุดท้ายนะครับ คนละหน่อยคนละหน่อยปรบมือต้อนรับอิสระสมชายพ่อใหญ่
เขาบอกว่าพี่น้องครับ <coughs> คนที่มาชุมนุมประท้วง ไม่มีคนภาคอีสาน ถ้าฉะนั้นจะขอทักทายพี่น้องภาคอีสานหน่อยพี่น้องเอ้ย พี่น้องอีสานเอ้ย สู้บ่ เห็นไหมครับพี่น้องภาคอีสานมาร่วมกันต่อสู้เราจะสู้ต่อไปใช่ไหม ชาวนาเราถูกโกงใช่ไหม รัฐบาลมันโกงจำนำข้าวใช่ไหม ไล่มันออกไปใช่ไหม ขอบคุณครับ
เอาละครับ สุดท้ายอาวุโสสุด นะครับไม่ต้องบอกก็รู้แล้วปรบมือต้อนรับคุณถาวรเสนเนียม มากกว่านาทีก็ได้นะมีเวลา3 นาที
พี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับ ผมได้นำคณะมวลมหาประชาชนจาก อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมาที่นี่ เพื่อที่จะกระชับ และสร้างความเข้มแข็งในการต่อสู้ของมวลมหาประชาชน หลังจากเรามาอยู่ที่นี่ สิ่งที่เกิดขึ้นจากการทำงานของพวกเรา ชัยชนะที่เห็นได้ชัดก็คือ การออกพระราชกำหนดของรัฐบาลทรราชถูกศาลแพ่งพิพากษาให้เป็นยักษ์ที่ไม่มีกระบองครับพี่น้องครับ หลังจากนั้น การก่อเหตุร้ายเหตุรุนแรงจากฝ่ายรัฐบาลทรราช ที่กระทำต่อพี่น้องมวลมหาประชาชนมีมากขึ้นมากขึ้น หลังจากนี้เป็นต้นไป พี่น้องได้ทราบจากท่านเลขาสุเทพแล้วว่า อาจจะมีการก่อเหตุร้ายรายวันหรือรายคืน แต่พี่น้องมั่นใจได้ เมื่อเรามาอยู่ที่นี่ ผมในฐานะเป็นผู้รับผิดชอบดูแลด้านความปลอดภัย ได้เตรียมความพร้อมให้กาดและแนวร่วมของเราดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องแล้วครับ โดยเฉพาะแนวร่วมที่เข้ามาดูแลทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบ ขอให้พี่น้องมั่นใจได้ว่า เราสมุนทรราชที่ใช้ความเป็นอำมหิตนั้นมันจะต้องเข็ดขยาดเราใช้กฎหมายและความถูกต้องและความดีสู้กับมันครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่มาจากทุกเวทีและจะมาเพิ่มกับเรา ยังคงดำรงความมุ่งหมายเพื่อปฏิรูปประเทศไทยให้พ้นจากระบบทักษิณแน่นอน สิ่งถัดไปครับ เมื่อเขาใช้พรก.และเป็นพรก.ที่เป็นหมันไปแล้วจะเห็นได้ว่าการใช้อำนาจนอกระบบ ของรัฐบาลนี้มีมากขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อพวกเองใช้อำนาจนอกระบบใช้วิธีการนอกกฎหมายพรก.ที่มีอยู่เมื่อไม่มีความหมายอีกแล้วขอเรียกร้องวันจันทร์นี้ ให้ยิ่งลักษณ์ประชุมคณะรัฐมนตรียกเลิกพรก.เสียเลย พี่น้องครับ การออกพรก.มาเพื่อสกัดกั้น การเดินเกมของพวกเราในการขับไล่รัฐบาลทรราช รัฐบาลที่ขาดความชอบธรรม รัฐบาลที่ไม่สามารถบังคับใช้กฎหมายได้ เช่น การปล่อยให้มีการยิง M79 ฆ่าพี่น้องทำร้ายพี่น้องตายไปแล้ว20 กว่าศพ บาดเจ็บเกือบพันนับถึงวันนี้รัฐบาลนี้ไม่สามารถบังคับใช้กฎหมายไม่เคยจับคนร้ายได้เลย หรือ เดินไปไหนมาไหนก็ขาดความสง่างาม หรือคิดจะช่วยเหลือชาวนาก็หมดสติปัญญา เพราะฉะนั้นการทนหน้าด้าน ของพวกรัฐบาลทรราชจึงไม่เกิดประโยชน์ แต่ที่สำคัญที่สุดพี่น้องครับ หลังจากวันที่3หลายคนบอกว่าเป็นรัฐบาลรักษาการที่ไม่สามารถรักษาการได้ตลอดกาลโปรดพิจารณาตัวเอง เหมือนอย่างกับที่จอห์นเคอรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาที่อธิบายว่าการเลือกตั้งไม่ใช่ตัวชี้วัดของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเพียงตัวชี้วัดเดียว แต่สิ่งสำคัญเมื่อเลือกตั้งได้เสียงข้างมากมาแล้ว กลับทุจริตทำผิดกฎหมายสร้างความระยำจำบอนให้กับประเทศนี้เพราะฉะนั้นพวกเองเลิกหน้าด้านลาออกได้แล้ว ถ้าไม่ลาออก บทเรียนที่พี่น้องประชาชนจะมอบให้ เช่น โคตรโกงทั้งหลายแหล่ที่ทำธุรกิจเชิดหน้าชูตาอยู่ เราจะไปไล่ล่าชัดดาวมันตลอดเวลาเงินที่พวกเองกอบโกยด้วยวิธีการทุจริตพวกเองไม่สามารถรักษาเกียรติยศไว้ได้คงเหลืออย่างเดียวรักษาห้องขังว่าให้พวกเองได้ติดคุกในวันข้างหน้า
ครับ
ขอประกาศไปเลยว่าเรายังคงดำรงความมุ่งหมายต่อสู้ ให้ชนะแน่นอนพี่น้องครับ
เอาละครับพี่น้องครับ สำหรับสุริยะใสนั้นหลังจากนี้จะให้ปลาใสแทนสักครึ่งชั่วโมงพี่น้องครับเอาปรบมือมัดจำสุริยะใสไว้ก่อน พี่น้องทั้งประเทศพี่น้องทุกเวที ที่รับชมการถ่ายทอดอยู่นะครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับเอาโบกธงให้พี่น้องหน่อย ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
สู้แค่ไหน
ขอบคุณครับ
สู้แค่ไหน สู้จนได้รับชัยชนะ
ขอบคุณครับพี่น้องครับ
ดูสูงสูงชูสูงสูงครับโบกสูงสูงต้อนรับมวลมหาประชาช
เขาเจียวขวัญเรา พวกเราสู้ตาย
น
สู้ต่อไป อย่าได้หนี เพื่อเสรีธรรมอันยิ่งใหญ่ รวมพลังของเราเราชาวไทย สู้ขาดใจพวกเราเสรีชนโอเคครับพี่น้องครับ
ว่าให้มีหมู่